สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้กินง่ายอยู่ง่ายสไตล์ปิยา ก็จะพาเพื่อนๆมาเข้าครัว ทำกับข้าววนไปนะคะ พอดีว่าช่วงนี้ ยังไม่มีฤกษ์ออกจากบ้านเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้ เราจะมาทำเมนู ผัดกะเพราปลาหมึกนะคะ ปรุงตามใจชอบเลยนะเพื่อนๆ ใส่ถั่วลันเตาลงไปนิดนึงนะคะ ไม่เชิงเป็นผัดกะเพราปลาหมึกนะคะ แต่ว่าเป็นผัก เป็นผัดตามใจฉันมากกว่าค่ะเพื่อนๆ มีอะไรในครัวเรือนก็ใส่ไปเลยค่ะ ที่เราอยากทานเนาะ ใส่ไปเลยค่ะ ส่วนผักอันนี้นะคะเพื่อนๆไม่ใช่มีแค่กะเพรานะคะเป็นผักรวมเลยค่ะ จะมีทั้ง โหระพามีทั้งแมงลักนะคะ3อย่างเลยค่ะ3รส3สไตล์เลยค่ะก็รวมกันอันนี้จากในสวนนะคะที่ปลูกเอง ตอนนี้อากาศเริ่มจะเย็นๆแล้วนะคะเพื่อนๆเพราะว่าที่นี่ เข้าสู่ฤดูใบไม้ร่วงแล้วนะคะ เผ็ดใช้ได้เลยค่ะ น้ำตาลไปหน่อย ใส่น้ำตาลไปหน่อยนะคะ เราชอบใช้ไม้อันเนี้ยทำกับข้าวในกระทะนะคะ จะไม่ชอบใช้ ตะหลิว อันนี้สะดวกดีค่ะ อันนี้ใกล้สุกแล้วเนาะเดี๋ยวปิดไฟเลย แล้วก็ เอาผักลงไปเลย ใส่ไปให้หมดค่ะ ผสมผสาน ผัดกะเพรา ไม่ใช่ผัดกะเพรา ผัดปลาหมึกตามใจฉัน ช่วงนี้ไม่ได้ออกไปข้างนอกเลยค่ะเพื่อนๆ ยังไม่มีฤกษ์ออกไปข้างนอกนะคะ เดี๋ยวถ้าได้ออกไปข้างนอกก็จะเก็บวิวข้างนอกมาให้เพื่อนๆได้ดูค่ะ ตอนนี้ก็ดูวิวในห้องครัววนไปนะคะ